สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค คือเราจบรอบแรกหลังจาก Mini Expansion แล้วเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงจะมีอะไรมากมายให้ทำนะครับ ก่อนที่การ์ดซองใหม่มันจะออกเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับรอบ2เนี่ยคงจะเก็บตกบาง list ซึ่งเอาจริงก็ผมคิดว่าคงไม่ได้ทำเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้ได้ทำก็ทำละกันนะครับ ก็มันมี quest Sword พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นทำ list นี้หน่อยละกันนะครับ ซึ่งมีกระแสอยู่ในกลุ่มภาษาอังกฤษอยู่พอสมควรนะครับ ว่าเฮ้ยมันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ deck นี้ deck นี้คืออะไรครับ deck นี้คือ Aggro Sword ครับผมแล้วมันเล่นยังไงอะไรยังไงจริง deck ถูกด้วยนะ Legend ก็ใส่แค่เนี่ยลาเมล3ใบกาเบรียลใบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มี drop หนึ่งก็เป็น Reveler Bandit Cliff Blader นะครับ การเล่นก็ deck aggro ครับ โถมโถมโถมทำ damage เข้าหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามปิดครับผม การ์ดใหม่ที่เราใส่จริงเราไม่ได้ใส่การ์ด Mini Expansion เลยนะครับ แต่ว่ามาดูการ์ด Eternal Awakening แล้วกัน มีอะไรบ้าง ก็นี่นะครับ Proven Methodology นะครับ ได้ 2 จั่ว Officer มาตัวหนึ่งได้บวกแล้วมันได้บวก2บวก2ด้วย แล้วก็มีใบนี้ด้วยนะครับ Sword Swinging Bandit ครับ ได้ 3 ได้ 2 1 Storm Last Word ได้มอไซค์ด้วยนะครับ ก็เสริม damage ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และเรื่องของเรื่องก็คือ Officer ใน deck เรามีแค่ 3 ตัวนี้นะครับ Cliff Blader Steadfast Samurai และ Sword Swinging นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จั่วได้ Storm แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ได้ Storm แน่นอน Enhance 8 ก็ได้ Storm แน่นอนนะครับ นอกนั้นเป็น Neutral หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับ Neutral กับ Spell เนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไง มาเลยลุย
僕はこの世界を変える。
予言の果て、私がここに。
ไม่อยากจะเก็บพวกนี้เลย เก็บอันนี้หน่อยก็ได้ ไม่ดีมั้ง <laughs> เล่นเถอะ <laughs> ถ้าแบบนี้
生き急がなきゃ死ぬだけだ。
この重厚なる盾を見よ。
อือฮึ ถ้าไม่ฆ่านะ บัฟ
めくろうか。これが最初の1ページ。
อุ๊ย อุ๊ย
我が後に続け。
อือหือ
ストロ
戦線を上げる。悲しみを断ってみせる。
ก็ดีนะ ดีเลย อ๋อ งั้นเหรอ นี่ไหม ได้ตัวนี้อีกแล้ว <laughs> ทำไมมันได้ตัวค่าไล่น้อยๆมั้งไม่ได้เลยเหรอ
奇跡神秘人に幻影。開闢の時だ。
ถ้าเล่นกอบลินควีนได้อย่างนั้น
我が手、導く指。すべて知ってる。やらかした。ゴブリンの婿、務まるかい？
獲物発見、獲物発見、行くぞ。今だ。
いい巣穴作れるだろうね。特技は何だい？良き末
6 6กับ2 8คาริวไหมอ่ะ
これが僕の正論さ。
1 damage
合格点さ。
<laughs> อ๋อ
活路を開く。さあ評価額をどうぞ。さあ評価額をどうぞ。終わりだ。鑑定額おいくらおいくら。罪なき者などいはしない。
โอเค โอ้ยเหี้ยละ
約束の日さ。
尊き者無事であれ。おやっぱいごさん。おやっぱいごさん。
อ๋อเขาแลมมา
傷も痛みも覚悟の上だ。ごめん。これは
เขาจะฆ่าได้ไหมนะ ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ยังมีท่า Courtly Dance ดูสิ ตอนแรกเรานำสุดๆเลย เพราะว่า Methodology ใบเดียวเลยเนี่ย ที่มันจั่ว ห่วยแตกเนี่ย ไม่งั้นเขาก็แก้ไม่ได้ไปแล้วอะ
奇跡し
เอาไปละ
人に幻影従前へと至る。我が手導く指。
ฮิวอีกแล้วน่าเบื่อ เอามา
楽に死ねると思うなよ。
評価額をどうぞ。おいくら？
良き夏を。遅い。ごめん。
活路を開く。
เราหมดมุกแล้วอ่ะ ดูสิแพ้ แพ้ได้ไงอ่ะ ตอนแรกนำขนาดนั้นน่ะ กูยอมแล้ว <laughs>
受け入れるしかない。
เพราะไอ้ Proven Methodology ห่วยแตกใบเดียวเลยอ่ะ <laughs> ไม่งั้นสโนว์บอลแล้วอ่ะ
僕はこの世界を変える。
แล้วก็มาเริ่มหลังแล้ว
敵だ。
ターゲット捕捉。
อือฮึ ไม่ละ
行くぞ。
まっさらな荒野を行こう。
อือฮึ
ラシアの竜、我が槍を見よ。
อะไรแล้วนะ
生き急がなきゃ死ぬだけだ。
冒険だ。
奇跡神人に幻影。
คอยดูนะ มึงจะจั่วได้จันไรอีกไหม Proving Method เนี่ย
良き松を。
อุ้ย อะไรนั่น
ゴブリンの婿、
มา นี่ก่อนแล้วกัน
務まるかい？
獲物発見、行くぞ。今だ。
いい巣穴作れるだろうね。特技は何だい？
冒険だ。
เราต้องเทรดนะ ไม่งั้นมันอีโว
とろい。
灯滅なされし。
ดูไม่ค่อยใช่แล้วนะ
ガンガン攻撃。
เล่น IO ได้
もう立派なレディーよ。
終わりだ。
IO ทหาร มา
止まった時がすっとろい。特技は何だい？
ตาหน้าสอดสวิงกิ้งกับ IO ได้ ถ้าไม่หิวไม่อะไรอะนะ
師匠。
แล้วไง
やらかした。
โอเค
さあ、評価額をどうぞ。弱さは捨てた。
เล่นคอร์ดลี่แดนก็ได้
鑑定額はおいくら？
楽に死ねると遅い。
ウィング破損。
อย่ามาอย่ามา กูไม่ใช้มึงแล้ว Proven Methodology เนี่ยแม่ง จั่วจันไรพ่อมึงตาย
これも一つの結果だ。
อือฮึรูน
僕はこの世界を変える。
ようやく私の出番みたいね。
นี่ละกัน ได้ใบเดิม อะไร <laughs>
楽に死ねると思うな。遅い。よろしく。
ผมว่าตาสองผมเล่นลามิเอลดีกว่า เล่นหลบ ไอ้หนังสือเนี่ย
奇跡し遅い。人に幻影。
เฮ้ย อะไรวะ อืม
この重厚なる盾を見よ。
生き急がなきゃ死ぬだけだ。
อือฮึ
財力、才能、その
ไว้กิน อ่าฮะ ตลอด มันจะต้องได้ตัวนี้ตลอด คือมันทำไม มัน <laughs> อย่าให้กูพูดเลย ยังไงดีอ่ะ
遅い。
戦線を上げる。
なぜだ。
悲しみを断ってみせる。
どうして勝てない。
この重厚なる盾を見よ。
示したり。そっとろい。
อือฮึ กูกำลังจะแพ้เอิร์ธไลท์ลุน
面白い勝負ができそうだ。
โอ้โห กดยอมได้ปะ
行くわよ。
目の黒いうちは負けないぞ。
やらかした。良き松。ゴブリンの婿、務まるかい？
獲物発見、獲物発見、行くぞ。今だ。
イースアナ、特技は何だい？
真っ白になったぜ。
อือฮึ อืมฮึ
魔石も多めに回っております。
適当でいっか。
อีโว
おひねり期待してますよ。
合格点さ。
終わりだ。鎧最それくれよ。さあ評価額をどうぞ。さあ評価額をどうぞ。おいくらおいくら。
อันนี้เราดีล4ได้ใช่ไหม turn 8แต่เราต้องการอีก2 damage นี่สิ จะอะไรยังไงดีวะ
いいわ、やってやろうじゃない。次元の彼方へ。ぶっ殺すわよ。
どうやったイゴさん。
ถ้า top deck ดีๆชนะนะ ไม่ใช่อันนั้น
この重厚なる盾を見よ。
もう立派なレディーよ。
戦線を上げる。
ฉันรอคอย top deck อยู่ทุกวันเลยนะ ฉันคอยพี่ที่ท่าน้ำ
私の出番ね。大地の元素は人の上。
เขาไอ้นี่ได้ เอา damage ออก1เขาต้องทำอย่างนั้นละมั้ง กันแตก <laughs> อ่ะ1 damage ขอได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่พวกนี้ว่ะ
生き急がなきゃ死ぬだけだ。生き急がなきゃ死ぬだけだ。すっとろいすっとろい。
私はしたわ。
ตายยังอ่ะ 1 damage ก็ขอไม่ได้ heal เนี่ย โอ้ ตาย ไม่ดีนะ ฮิว เอ
やらかした。
อือฮึ ก็ยังคงขาด1 damage อยู่ดี ยังไงกับชีวิตดี อะไรก็ได้อ่ะ
どうしよっかな。
โอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ว่ะ
悪くないわね。いっけ
ストロイ。
こちとら風来坊でね。
ストロイ。
さすがだね。
<laughs> Quick Blader Steadfast Samurai Proven Methodology IO อีกใบ ปาร์ตี้ริมสระ
やらかした。
財力、才能。
อือฮึ ได้วอร์ด อือฮึ เขาต้องเทรด
やらかした。
นี่
風になりな。
ไงล่ะ โอ้ยเหี้ยเอ้ย อย่าให้กูพูดเลยว่ะ
まっさらな荒野を行こう。
<laughs>
冒険だ。
ตายแล้วละมั้ง กูเนี่ย
悪くないわね。覚悟はいいかしら。グリムバースト。
なんて強さだ。
อืม หนึ่ง damage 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 นี่ก็ damage นี่ก็ damage นี่ก็ damage โหเต็ม deck เลยอ่ะเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs>
僕はこの世界を変える。
ขอกูอัดอีเกมเหี้ยๆนี่หน่อยเหอะวะฮะ
僕以外の世界はいらない。
ให้กูหน่อยเหอะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมีดรอปหนึ่งเล่นแต่กูก็เริ่มหลังอยู่ดี
よろしく。
ヤッホー。
楽に死ねると思うなよ。遅い。
อือฮึ ผมเล่นลามีเอล turn 2จริงๆนะ <laughs> เอาแบบนี้ไหม
生き急がなきゃ死ぬだけだ。
楽に死ねると思うなよ。
遅い遅い。
奇跡神作。人に言命。
生き急がなきゃ死ぬだけだ。すっとろい。遅い。
อือฮึ มา ขอได้ buff อินี่เถอะ ซะหน่อยเหอะวะ
天地に我あり、世に当天神。
อือฮึ ยังได้ buff ยังไม่เป็นไร
誰しラッパ。神作の時。
今だ。
御言葉、天の意を。
風向きは正される。
อือฮึ ผมจะไม่เสี่ยงกับไอ้การ์ดเวนนี่อีกแล้ว
楽園とは
<laughs>
閉鎖の産物。
อืม
夢を見せてあげる。
อือฮึ
黒の書、白の書。今の私でも夢を見せてあげる。
โอ้โหโอ้โห โอ้โห จ้ะ นะเอางี้เหรอ
御言葉を
ใช่เหรอ
良き松を。
อืม โดนอะไรอ๋อ
すっとろい。
扉が開く。
傷も痛みも覚悟の上だ。
終わりだ。
止まった時がすっとろい。ごめん。
มา มีอะไรที่ฆ่ามันได้ไหม
けちょんけちょんにしてやるぜ。
อือฮึ คิดว่า ถ้าเขาไม่ฮิวเรายังชนะนะ
やらかした。
ไม่ฮิวไม่บอด มา ไง ถึงมึงจะได้ใบเฮี้ยนี่มา มันก็ยัง ทำให้กูแพ้ไม่ได้ ไอ้เวล
定額はこちら。おいくら？
ไอ้เลว
ターン失格だよ。
ไปไหนก็ไปไป อุ้ย อุ้ย จริงดิ ผมควรเล่นต่อให้มันได้หลังการ์ดบนมาเว้นนะ <laughs> เอาเถอะ ผมบอกเลยเด็กนี้ไม่ผ่านนะครับ มันวัดดวงเกินไป ซึ่งดวงผมมันไม่ใช่อ่ะ ผมขออ่านการ์ดนี้หน่อยสิ Random Officer Follower มันไม่ได้จำกัดว่าแบบจะต้องคอร์ส3ขึ้นไปใช่ไหม ทำไมผมจั่วได้แต่อีเหี้ยนี่อ่ะ ฮะ คือเหี้ยอะไรวะ สบถ สบถไปเลย กูไม่สนแล้ว <laughs> นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้นะครับ ก็เทคนี้มันวัดดวงเกินไปครับ พูดเลย ก็ กระแสใน อะไรอะ กระแสในกลุ่มอิงมันคงเป็น ชั่วคราวอะ ตอนนี้มันก็หายไปแล้วอะนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ ครับผม โอเคครับ งั้นไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ